บายดีพ uh huh. ี่น้องปองไปทางจังหวัดอุบลอีกเครือหนึ่งเด้อตอนนี้ม่ใหไ่มวยมาหอดแล้วเรื่เต้นพี่น้องพันดีใจบานสลิงสเล็กซได้เขาเส้นถันตอนนั้นจะพาไทยเส้นถันนี่บ่บ่บท่านนี้เนาะบ่จ้าข่อยพองข่อยโบเลมาอุบลนี่ไหมเขาเฮ็ดแบยอยู่ก็สมุยก็สมุยจะบ่บเลมานี้่บ่บด้มาเหงานอุบลจเทื่อ คบหลอบสามปีทีใดมากไทยอีแม่เด้จะปีแม่จะปีจะบัได้มากไทย1ิปปีไดป๊อปซิปกว่าปีโอ้่นจะเบิ่งยาเราเห็นเทนกระเป๋าใหม่นะคะน้องแมวลองทำดูสิเออลองเห็นเบิ่งแมวเออทนใหม่เมื่อนี้ทีมงานเท้าพี่น้องสิพากันมาายางรอหางเส้นผ่านอยากผาเมยมวยกับยามาเบิ่ง โบได้มาซื้อเครื่องซื้อของหลองมาเบิงมาเบิงมาเบิงเพราะว่าท่านเคยเห็นเนาะมาเบิงบางเบิงเคื่องเคยรักย่างหน่อเป็นหอนตลาดมีไงวะตาของเฮาว่าเออค่ะหนึ่งในชีวิตเราได้เคยมาเส้นตลาดเออเมืองบโกแมนเมืองบโกไม่ไปตัวเขาได้บาดอุ้ยไปตัวได้เรื่องเมื่อเมื่อจะเคยไปเส้นตลาดบอกไปแมนพี่น้อง นิปปลายปีล้วอีเมบด้มาเมืองไทยจนได้จำมาโปไม่แป๊โปไม่เบิรเลยท่บอมด้วากราดนจนุนที่ห้าเ้าไปนี่สิเป็นอีเมืองหนึ่งเราได้จะรก้สึ่วมาจะเป็นคนไฮโซเราได้เข้าไปได้ดีได้เยลยจะให้หนะทุกอนก่อนเนาะจะ จากป่าเยอะสก็มาสู่หาย้อนสนิงเฉเดกคนจีมาเห็นเนาะมันอยากมากไอยากม่เห็นคะเห็นแต่อะไรดโอ้ไมจีแบบนเนาะขานี้ไม่ไม่นหน้ากไม่ห้งินเ้จะจะพี่เงินจักบะบอกดีดี ว่าจะให้มาเท่าไหร่บ่ได้ให้บ่ได้มีเงินมารับไหวตอนนี้เฮ้ยโม่พยายา่ใช้ใจอะไดรจะไม่ตระหนักกันจะมากินเพื่อนเราเลยใจไรคล้องไปจะโซนให้เราเหมือนกันว้าวม,ามีการมีการให้กันยืมอ,อีกน,นี่เครื่องคือจิงสี่นี่เพิ่นเอามาเซลล์เลยนี่แม่นี่เพิ่นเอามาเซลล์นี่ค้องแบบเอาอยู่โซนจยู่สี่นี่เพิ่นเอามาลดราคามาเซลล์เพิ่นมีบูธอยู่ในห้างอยู่เทิงหรือว่าอยู่ตามหรอกคือเราเห็นนี่เจ้าเอามาเซลล์

ลุงจะบอกว่าซกะมานี่เลยมาเราบุก้อง่พอาเมื่ออื่นหยันไปห้องมออะไรสิบบมีเวลาแต่ว่าข่ายามาหลอเนาะไม่งหรว่าเออค่อยๆจะไมลแบจะคืนตจะต้องเหยียบเยียบให้มันซุดดูไปเหยียบอยู่ส่นนังเหยียบอยู่ส่วนนัแมนเจ้าเจ้าเจ้าซีลรคือตอนนั้นเซกาน เขาเ้ากับโบเบิงแม่มาาแต่าโบเดทามเราว่าเราคืนได้โบรเมโบวลาแม่เขาเขาเก่าเขาเก่าให้มันซุดนะนี่เดล่าปแมตัวว่าจะอยากเบิ่งนี่เดก็ว่าอันนี้อัเล้อยากไดเออตัวรไอลูกไปอยากไอยากไร เออาไปให้นยดิแมนพ้องเด็กหน่อยเออแจ้งหน่อยถือเด็กสีผ้ามะม่เมาสื่อแล้วนะแมนเฮาผ้าอันไอ้กี้พิ่นมาเฮ็ดเบียดส่วนโตเพิ่นเกี่ยวกับซิมกับเบอะอันเงื่อนแบบที่มันขาดยังหันน้าที่น้องว่ามันสีแหลกได้บอรแมนไม่เม่อแต่ยากินไม่เคยขึ้นเส้นทันสิ้นขอเส้นทันให้มันเป็นเส้นทอง เดี๋ยวถ้าเาาพ่นเห็ดเบียรก่อนจะสิม่แต่เบิ่งขึ้นไ่แบ่ไหนจะลงกันค่อก็มะตางยันจ่ากันแวะได้ไม่ไงจับกับกันไหนแม่กับลูกจับน้ำมีขู่มีขาขออ่านโมเป็นหรอเพื่อกินแซ่บกับยาพูระจอก มางเนงมาปรเอมาี่ยกามนติงมาาิมอีคกินนาอีูอีเฮ้ยจะมาอันนี้จะอยากกินยังบอเฮ้ยบ่แมนขอได้มาเบิ่งนขอกระอิมมุกอิมใจลาเนี่ยอยากกินยังกินว่อาหารญี่ปุ่นเออแกงหัวอยู่ปะปปนก๊บไรเนาะเฮ้ยเฮ้ยมันเป็นตแสบอยู่แต่ว่าเบิ่คือสิบอิมละวะ มันโอยู่ทองมีบรรหารญี่ปุ่นนี่แม่นี่อีสูอิสีนี่นี่นี่ตัวนี้นี่หันดังได้เฮ้ยนี่นี่หันนี่จังฟูจิแพงได้เฮ้ยนี่อันนี้นี่แมนธนาคารที่อยู่ในหางเฮ้ยนี่แม่ ตัวนี้เป็นหานคล้ายเครื่องซัมอ่างคล้ายแบบเป็นแบนคงข้าเจ้าเองอะนะเฮ้ยอันนี้มีเดย์หานเครื่องเงินแบบหานข้าประจําหญ่แบนได้นี่แม่หนี่เดย์หานใหญ่แบนสื่ออืมขอมของหนามก่อนเฮ้ยจะไปเบิงไปเบิงของหนามบานเพิ่นเฮ้ยหอมหอมกาแฟมีอะไรบริสิญญ์เงินหรอโมบริสิญญ์เงินเนาะ นี่ตั้งหนวดนี่เฮ้ยหนวดบอบอเศร้าบาทคุมได้ขุมอยู่เฮ้ยนี่เดนี่เดีเดนี่นี่เดนี่เนี่เนี่เดนี่เดนี่นี่เดนี่เบนี่ดนี่เดนี่เดนี่ดนี่เดนี่นี่เนี่เดนี่เดนี่เนี่เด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 นี่เนี่นี่ี่ อันนี้นี่แมนลิฟแม่ลิฟนี่เดชเห็นบ่อลิฟติรไปใส่ลิฟก็คืนกล็ลงนี่เดชไ,ไปไปเท้าห้าองน้ำไปไปาห้องน้ำไปห้องน้ำเมียใหญ่ย่อนเข่าห้องน้ำเสียงเงินเออเออนี่เดชห้องน้ำยิ่งเขาเข่าถึงอยู่บ่เฮ้ยแม่ยูแม่เออ เสียวฝ่ายต้นเต็มแม้กระทั่งอยู่ในห้องน้ําบ่ได้อยากล้างมือเฮ้ยบ่มือบ่เปื้อนก็ล้างเนาะเออกดกดกดปุ่มกดแห้งๆกมลงอะนะเฮ้ยเออล้างมือก็บ่เป็นพี่น้องเนาะจบชะเออนี่ยาก็ล้างพอยาด้เออเข้ามาในเมืองเฮาต้องเฮ็ดตามเพิ่นเนาะ บอล <board S 2> มันหมอดเองมั่นแน่มันหมอดเอง <c oughs> อันนั้นแมนบอลเป่ามือเด้อน,นั่นนั่นนันเฮ้ยฮันอยู่นี่เพิ่นเจ้าบอให้ใส่เจียร้ายเพิ่นลากโลกเนาะให้เปา่าเฮ้ยเอามือใส่เอามือใส่แน่แมนให้เป่ามือมี่มี่มี่ไรจุดเด้อโอ้เหตุยางใหญ่เดียวค่ะเป่าโดนๆดนเป่าจนมัน เราคอยถือใจ <c oughs> อไม่แนีออกบอนแตเรารอไปเบ้าโลอาจะมันแหนง <c oughs> เอออีแม่์มาหยาดมันโลด,ดเมื่อ <c oughs> เออเอาห้องน้ำขั้นเท่าเห็นคนเท่ากับต่อคิวขัขน้นเท่าบ่เห็นคนเท่ากับโบต่อคิว <c oughs> เออเน สะอาดไหเขาได้โหลดมาแต่ของได้วางในเขาโหลดโอเคสะอาดจ้างนอกพี่น้อง <c oughs> บานนี้เอาไปมามารีวิวห้องน้ำด้บ้านนี่คนก็นจะมีคอแบบในน้ำน,นอกพี่น้องทำดีคนเกียนความพึงพอใจของท่านมีค่ากับเราเสมอทุกคะแนนและ คำแนะนำของท่านคือกำลังใจในการพัฒนานการของเราเนาอพี่น้องเด็กก็สารางข่อยตอนนี้บ่มีเน็ตเซี่ยวข่อยพ่นมีของเล่นใหม่อยู่ในห้องน้ำเมืองไทยพี่น้องก็เำเร็จก็ใช้นิ้วมากแมนซองเ่อรอะไรนี่นนเห็นบอมแบบเขาสีแบบฮาคโกโบ่อยางให้ใส่กระดาษยังลาย นี่จะเบิงจะเบิงนี่จะแต่งหน้าก็ได้ได้เฮ้ยนี่โซนแมนนี่เด้โซนแมนไหนเขาแยังเออแม่แม่ลองบางยางไปดูฮ่าฮ้าฮ่าฮ่าฮ่ายางก็ตื่นเต้นแม่หวยก็ตื่นเต้นแมนเดี๋ยวเขาไปยางรอเบิงอีกว่ามียังแนยอยู่ในห่างเพิ่นนแล้วก็เมื่อบานี้ มาเบิ่งเด้อพี่น้องเออมาเบิ่งนีนี้ได้หน,น,นิแม่เห็นไหมน้องสายแววพาทำตู่ค้ายหนามเด็กตู่ค้ายหนามแบบแบบฮัา,ามย้อนเลี้ยนสองบาทโบมเมนราคาะสองบาทอันนี้เป็นตู้คล้ายเครื่องได้หนิแม่เด็ดแบบแบบแบบหั่นเพื่อให้หัห่นแหลตตังแต่ว่าเขาเห็ดเหตมันเป็นไฮเทค เมนขาสีบอกลาข้าแล้วข้ากกะยอดไปตู้กาแฟก็มีไรเป็นกาแฟเห็ดซาเคี้ยวซานมกาแฟแบบนี้จะปอนเงินเข้าไปแล้วมันสเห็ดออกมาให้เจ้าเลยจะมากแบบไรแมนเขาบ่อไห้ค้นคลายขาให้คอมพิวเตอร์คายแมนโอ้ บานเขาั้นนีเลยนาะกก็่างก็มมีนี่ก็มีกุ้เลยที่นู้นขายกเ็ก็ตุ้ขายตื่นเ้ก็นนมากม่มาขนมาเส้นขหน้าี่ร้อยนเได้ม่ตะกีกมาัก่าห่าันข้าวประจำเจ๊แหวนนั่นนี่เมนผักเจ๊แหวนสื่อยู่นีแบบ เจ้าลงมันในเรือนจะเบิ่งไม่ไงในไรเจ้าหมวยไรเจ้าสีบิ่งเออไม่ไงเราลงบบเป็นเออคอยๆล่องกาบให้มันอยู่ทางกลางเออพนขาบบ่ได้เห็นพนอยู่ส่วนแล้วพนสีล้มเออเราก้าบ่ได้ายเนนะแมนโอ้เกิดไม่ไงหมวยคืองามแทถสือไม่บอกเฮเธออ่านจนไดนเกิดหม่เนาะ ไปหาบเมาอันนี้เป็นโซนอันนั้นเจมวยเข้าคล้ายคล้องเสือผาคล้องใส่หมวกเมียเก๋พียังเป็นคล้องแบน์เนมนี่ราคาแพงๆนี่ตัวที่ว่ารักขันรักเมื่อนอันนี้เป็นหันคล้ายคล้องกิฟท์สอบเคยเอ่อหันค่าประจำเซียวจ๋าตะว่า โอจเอไหด้ังมม่รโอ้ยเบิดถูกอย่างเลยนี่เมนหานมินิโซ,โซเดตัวนี้นีซ่าค้าอยู่บ้านเท่านี้ก็มีนี่มินิโซคือหาหารชุกอานาลขายของอุปกรณ์ต่างๆเออถ้าเอเนเงี้ยหน่อยจะฟังเราจะเบซื้อซื้อของมาตอนหนจะซื้อมาบอกไว้กวหัวแล้วก็เนเงินยเาหัมาไท้กิเก็บเงินไหนฝนตกจ่าจ เกบเงินเด้เป็นผันโบแม่นหมออ๋อวันนี้เกบได้อีกว่าจังเหออ้าวนี่เดะอันนี้แมนทัสันด้ยอันส่วนคล้ายของสํำอางกว่าขาเจ้าเขาอันนี้ได้หนีเขาหันอันนี้ลอยกอลิบเก่าบาทหนึ่งแถมหนึ่งตัวนีนี้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่อยู่ในนี้มันเป็นของแท้ได้ไหมมันโมเมนต์ของบริษัทเต้ปัตีไปเ็นเงื่อนกีปัตตีน้ำหัวข่อยถูกอืม นี่รอยกัอะไรสักสองรอยเซนเซนเส้าเซนเส้าสองหันเซนเส้าหานะเซนเส้าหานะจะใส่เงินเข้าจะบอกว่าถือแม่่แมปเป็นเงินเข้าที่โตสันบอกว่าซื้อควรซื้อควรหนึ่งโอคคองเฮามันเป็นคองบริษัทตัวนี้มันเป็นคองแฉะได้ไหมในนันตัวนี้มันเป็นคองแฉะอยู่บ้านเขานี่เบิ้งเบิ้งเบิ้งเขาเบิ้งได้เบิ้งได้ นี่ตัวไรที่เขาเอามาโหลดเขามายังเขาสีติปบายบอกเรานีิหานตัวดี้นี่ส่วนไรเขาสีคล้ายแบบหนึ่งแถมหนึ่งหรือบ่าราคาสินที่โซงไม่เป็นโซงบาทแนนต่าบาทมาเบิรงกเคยผ่ามาเบิง์กเซียวกับเจมนเฮดอันท่ารุ่นเซียวเนาะผ่าเซียวมาเบิง เออจะเย็นเมาแต่แน่เบิงเอากันในไรเป้งสีฟันเป้งซ uh. ี่ <h> <h ันหมอจะกระเดือกเอาตีแม่เป้งซีฟันจังมาเขาอยู่ส่วนนั้นบอกเขายางเขามานี่แหละเ่ย์ยูคน ย่างเหลือกเบงังเออเนี่ยมบด์แนเดย์แม่แปลงแม่เหลือกเอาทานนี้ก็สื่อแปลงขึ้นกันลืมเอาแปลงมาทีมงานเขากับสื่อแปลงยาซีฝอยาซีฟัน่นว,ว,าวนา่าว่าข้าสื่อแปลงใส่ต้องไปก็ได้นี่ ซือแต่แป้งโดยโดยใส่น้ำกันนาอประหยัดคุณนี้้ามาใส่เคยใส่เคยใส่มไั้เคยใส่ดีก็มันบวสาขั้นคนมาสาเนนบวบมมาข่อยมาสาสาฮะนะอือตะปนกันกัน แค่ไม่สิบขุมตัวค่ะอืมพันมีพนักงานมาแนะนำเจ้อย่ามาหยุดเจเจสิโจ้เงินอยู่นี่บ่จะเบิ่งผู้หญิงคนสิจ่ายอยู่นี่เขาต้องไปจ่ายอยู่เคาน์เตอร์แมนบ่แม่นตลาดเฮาบ่แบบว่าบ่แม่นตลาดได้เม่สิโจ้เงินจ่ายโลดแม่เฮาต้องไปจ่ายอยู่เคาน์เตอร์ห้าสิบโลดจ่ายโลอดเล่นาะม่โอ้ยจะแม่นเด้สงเท่าเออเออ ต้องต้องมีกับตายาซีฟันมีแล้วค่ะมีแม่คัดฟันอยู่กันหนึ่งแถมหนึ่งนะคะไหนคัดฟันหอยซื้อไปงวดก่อนยังเหลืออยู่แมนมันหลายยาซีฟันนั่นนีแล้วยาซีฟันอันโอ้จะซื้อเมื่อเมื่อค่ะบอกว่าดูฟางมากเป็นครูน่าหอดเลือดเขามากเลยทีนี้คุณผ่าแบบ เื่อนสมองสมองมีครบเด้อพี่น้องโอ้ยยากหัวควันใหญ่ด้สิโจเงินจ่ายเพื่อนท้องเมนูมี่อหัวสุดทางอยู่เพื่อนว่าอันอะไรดอยนึงบอขอแบเก้าบาทจะเอาไปดอยให้เจ้าก็เอาไปอยเขาเอออ้าุนใหญ่ก็แบบ คุณยายนี nah nah ่คือสิเงินไล่พอดีเลยขอพ่อสิได้ยืมเด้อบัตรเพือเงินบ่พ่อเออคุณแม่ยังหาเงินอยู่คุณแม่แห่งสีโจกเงินใจแต่แต่เหลือคลองคนเขาใครเพิ่นเขาก่อนก็ได้แม่นเหมือนมันจะได้แม่มันจะมันโจกเนียมันมันบ่อยากออกบอ ลงยิ้เหืงหันโ่จักโอ้สมารายแัน้าะโอ้มีลายเลยเอา้าวแปดสิบเก้าบาทบาทเจ้าเจ้ามาอันีเจ้าต้องตตอคิวควันเจ้าบบเห็นคนเจ้าจึงเขาเลยเออเจ้าในพันสีเบาให้ห้าวมาเ้าวโบมิ มันะรเงาโอเคมาต้องซ้อนเสียวนะใหญ่ๆแล้วบาจะะไขอรเจ้าเราขออยู่บนนอกเอากระตาให้เพ่่นเฮ้ยกระตาจะสิลงถือเมืออะไรเออห้ามห้ามลืมใอ้ตัวนี้บอตัวนี้มันมีโปรไหมหนึ่งแถมหนเหมือนกันหนึ่งแถมหนึ่เจบก้าบาทเน่เขาเจ้าคำนวณม่นหญ่งมวยเงินบานเทามันถือเท่าไรหึงเดสิบกบาทมันบ บอดแซนแซนแนนิดเนาะเออพอเอาอยู่เพราะว่ามันไส้องตุกแม่ผุ่มอยู่ตัวนี้นี่แม่เจหาเอาแต่เน่ซาเบิดเอานนซาเออนี่เป็นสีเงน้ตบสีเงิ้ีนี่ส้มีอะไรเอะอ่ะกซาพอดีแล้วบถือตัวนี้ตัวซีโกเดยเออซ้าบอก อันนี้ผมหนาผมยาวผมหนาผมยาวนะหนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่งแถมหนึ่งสะโพบบัตรสมาชิกไม่ได้ทุกคนได้ทุกคนโอเคแมนเอาแต่ตัวซ่าหันแหละแมนแมนโอเคปะแมนอันเดียวอันเดียวกันแมนค่ะแต่ว่าคนละสูตรเออเอาเอาสองสูตรนี่แหละโอเคเอาเอาสองสูตรนี่แหละ หมอมคนคือถึงบ๊อมันบ๊องมันกับเมยาว่าซ่ายันก็ะปืดปะเหรอตัวนตัวนี้ตัวนั้นมันเป็นเนื้อเจลเออตัวนี้มันเป็นแมน,ปนไ,มไปใจเงินอยู่เขาเตอร์คือเก <c oughs> ่าภาพคุณแม่ไปใจคุณแม่เราสิโจงเงินใจอยู่หนีไรเออเราโมโหโมโหเออบ่นว่าไอ้ไพ่าุ้งก็บใบหลุดเลยจะเปลี่ยนก็นได้แม่ เพิ่นเห็นอันนี้เพิ่นก็อยากได้วันนึงนางก็ยืมเงินเสียวสามลอยเฮ้ยขีดอกขีดอกคืนห้า้อยเลยมึงคอยยืมเงินเสียวสามลอยเมื่อแม่เอาเอ่อนั่นแหละจะไปเบิ่งนั่แม่หันก่อนคอยจีเป็นผู้ทายเออแม่ยาคอยก็ซ็อกปิ้งย่างใหไงดูสวยสวไม่ซื้อดูสวยสวไม่ซื้อ มันสีซ <top> ื <broken> ้อได้จังไรไอ้กี่ตัวได้ก็เป็นหมื่นเครื่องสำอางเสือแพงเครื่องใส่ของซอยของที่เทาอยากไรมดได้เด้เกือบร้อยจะใส่บัตรเท่าไหรเกือบร้อยนะแม่ร้อยบาทแม่ใหญ่ไเดี๋ยใส่บัตรเท่าไหร่เนียักร้อยไม่ไงลอยเจ็ดสิบบาทกับอันแปดสิบเก้าบาทสองลอยกว่าบาทไม่ใหญ่ใส่บัตรสองลอยกว่าบาทโว้ มนอนไ้พนเป็นคนเียลอไอ้กี้บนหกลอยสื่อแป้งสื่อแอไห,หนนะี่ไหก็ซัวสื้อที่ไนนะที่ไนก็ซาัอี่นนะท่ไหก็ซาหัสอหนะทนกาัวสื่อ่ไนะที่หนก็ากัสื่อ่ไหนี่ไกซื้อดูใสหไม่ซือซ้อ ท้องที่อยากได้พี่น้องเอ้ยเก่าพลาดแปดพลามือหนึนน่งไปใหบ้บาเนาะวันนี้เท่าผ้ากันมาเบิงหางแลยผ้าเป็นยัยมวยว่าเบิงหางแล้วันนี้สี่ผ้ากันเมื่อเพื่อนผีตามเนาะพี่น้องเบื่อแรกสีไปกินอีหยังเดี๋ยวคอยไปปรึกษากันใหม่เนาะออตอนนี้เท่าออกจากบ้านพี่บอนเพราะว่าเท่าเกิดกีเด,ดายพี่น้องว่าสันซะเกิดกีเลสมาบอลน,นี่แหละเกิดกีเลส พี่จะเป๊ะอย่างไรเนาะแม่มวยจนไหนยืมเงื่อนมูแม่แม่ออกอนพันบาทใช้จุกอนยืมก้อนพี่น้องสิไปยืมเงินเอฟซีเริ่มมาใส่หนีไปตลาเนาะใส่หนีใส่กันเล็บพี่น้องไปใส่ปากนั่งแบบว่าเอาสีหนีมันเป็นน้ักเตะยวเขาอันี้มันมันไม่อีโตนเท่านะมนั่งที่ปากนง ไปสิบห้าไปเพื่อนไม่ใช่มวยสื่อใวไร่ปีกอนเซดบาเนี้ยแมนจางจับปลอกคนขับรถกับมี่ไม่ใช่มวยมาอยู่เมืองไทยกันมี่หัวเรื่อนเป็นยังคือได้ยืมเงินในตระรําซลุยเนาะ นี่จะจะนึกเบิงไรโนเะสาตัว่าคนขาเข่าสองหล่อยยาพันมาพันสยืนเบิงอยู่นรว่าตัวจริงเลยไม่ตัวจริงดีเดใ่ไมอะเร็นตีตัวอมแม่เป็นหุนเดหุนก็หายจิงเป็นหุนหายจงแล้วยทังหอกันเลยเออสิเขาเบิ่งี่จะเสียงเงินกัวอ่าหล่อเป็นตัวซุงเถียงยาไรกับยาคอยสองหล่อขาข่าหยาคอยว่านั่งเบิงอยู่ในรถเอาว่าสัน ไปจ่ายเงินก็ไม่เงมว้ไนของฝาบจกเงินจ่ายรถจะโหวะ่าขอยลาสิโจเงินจ่ายตั้งแต่ตอนเหลือเครืองวันห้าอกบกใจเปล่าเลยเจ้าเนี่ยปเบื้องนั้นจะเห็นย่นใหญ่แมมย่นใหญ่แมนเบื้องเจ้าหันแลนีจังหน่อยนี่เห็นย่นใหญ่เด้อเห็นบ่มันขี่ไยี่บานเมตาย่นโซโสูงามอนี้เห็นบ่ e แมนมันมันไงก็ยุ่นอยู่เซ่เขาแล้วไงร้ยแมนไงเป็นทะเลทรานี่จะเบิ่งทางบานเขานาดทางอยู่เสียนนนองๆจะเบิ่งนี่นองขั้นขอยถือเรียกโคตขัชมาใหม่ขัเจี่ยวรเอัพัวขันมานำชีผ้ามาเบิ่งหางเอาก็สือมาของสื้ออยู่สื้อน้อยนุ่นเนอะเออม่น้ำกำมาได้ยินมาถือเรียกมา เด็กว<ๆ>่าท่านสื่<ๆ> <laughs> อสา <laughs> รเงินสื่อรอตรีไปหนึ่งเออเมื่เงินสามรอยนี่แบงแจ็กสันปันชุก